ไปมาเออบาดมาบ่
เอออยู่หลังตู้เย็นน่ะ
กินองุ่นบ่
เหนียวแบบ
อีหนูกินองุ่นบ่
เป็นละ
หอมแก้มกันหอมแก้มกันแล้วๆๆคุณเก่งคุณเก่งคุณเก่ง
กะละมัง
คุณเก่ง
แป๊บมา
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ไอ้โศกไอ้โศกอยู่ไส ไอ้โศกอยู่น้องโศกอยู่ไส
โซยูขอตะมู
มันจะมู่ ตีกันดูอยู่บ่กับโศก
ฮะ
ตีกันดูบ่ ไผเก่ง
ไอ้ลูก
ไอ้โศกเก่ง ไอ้หนูบ่เก่งบ่ เอาแก้มเอาแก้ม
นี่เดี๋ยวนมวัวแดงนี่เขาก็กิน
น้องแก้มอยู่ปอใดอ่ะ
ฮะ
เออไอ้แก้มอยู่ปอใด
แกอยู่ป.3
ป.3แม่นอยู่บ่ ตัวบ่จัก
เนี่ย เนี่ย
อืม อืม
เขานี่ เคยยิงอ่ะ
อีหยังก็ อีหยังก็
แซ่บ
แสบบ่อีหนูแสบบ่
แซ่บบ่ลูกล่ะ
แสบบ่
นอนงามๆยังไงนอนสวยๆลูก อืม สวย
จ้าอีจ้าอีเด้อนะ
ยิ้ม
บึ้นบึ้น ลองเพลงให้ฟังหน่อยเร็วลองเพลงให้ฟังหน่อย ลองเพลงให้เอาฟังหน่อย เก่งบ่ ตำจักรยานใหญ่ล่มเด้
มันจะจีแค่
ฮะ
มันจะจีแค่ มันอยากจีแค่
มันจะขี้แค่ มันซื้อหยังนี่หมาซื้อหยัง
ตุยอ่าน
อีอาน น้องอานตัวน้องอาน อานเอ้ย อานเอ้ย อานจะขึ้นแค่ ไปโรงเรียนบ่มื้ออื่น
บอ
เป็นหยังคือบ่ไป
ไปเป็นไข่
ใครเอ้ยล่มล่ม อย่าโดดเด้อย่าโดดเด้
มันจะกินแค่
มันเฮ็ดหยังก็
มันจะกินแค่
มันสิเลียแค่มันกินแค่บ่ได้ อย่าไปบายปากมันเด้อ หอมแก้มแหน่หอมแก้มแหน่หอมแก้มหอมแก้มเอาเบิ่งหอมแก้มเอาเบิ่ง เอาหอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มกันเนี่ยเปลี่ยนกัน <laughs> เฮ้ย นอนนะ นอนนะอาแน่ หอมแก้มหอมแก้มเบิ่งหอมแก้มกันหอมแก้มกันเร็วเร็วเร็วคนเก่งคนเก่ง อิ่มกินข้าวอิ่ม กินข้าวอิ่ม ไปหน้าบ่มื้ออื่นพาไปหน้า ไปเล่นน้ำอยู่หน้าไหม ไปอยู่บ่
เป็นไข่
เป็นไข่ เป็นไข่ไปบ่ได้บ่น่ะ ไข่ไข่ไผตัดผมให้นี่
ก็ไปแก้ว
แม่แก้ว โอ้คือเท่แท้วะ สิเลียปาก มาสิเลียปาก